เรามาชมก่อนนะครับสองหัวสองหาง ขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงด้วยนะจ๊ะนี่ สองหัวนะลอดหัวลอดหางแล้วหนึ่งที เอาละใจหัวใจหางนี่ เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้ นะฮะ เรามาชุดต่อไปนะครับเพิ่มความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรานะครับขอขอบคุณนะครับ คณะกรรมการศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าฮุโจ้นะครับ งานฉลองครบรอบนะครับ33 ปีนะครับศาลเจ้าฮุโจ้นะครับทับตะแกนะครับ นะฮะ งานครบรอบของเรานะครับ คณะประธาน ศาลเจ้านะครับแล้วก็กรรมการศาลเจ้าทุกๆคนเลย ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนนะครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่าน นะครับ ที่ได้นำสิงโตนะศิษย์หลวงปู่ใหญ่มาทำการแสดง ห่างหายไป3 ปี เอาแล้วนี่3ชั้น ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ นะให้กับนักแสดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะต่อตัวนะครับ เราจบจากการตัวนะครับเรามาดูกันบนปลายเสาไม้กระบอกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมชุดต่อไปเพิ่มความยากและความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาแบบเป็นแผง ขอเสียงตบมือมัดจำไว้ก่อนเลยนะครับนี่มาแบบเป็นแผง โอ้โหนี่เด็กยอดจะไม่หย่านมเลยนะฮะแต่ละคนนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบ bye bye ด้วยลูก bye bye ด้วย นี่ แต่ละคนยังไม่หย่านมกันเลยนะฮะ น้องๆหนูๆอย่าเอาไปทำตามนะครับมันต้องมีการฝึกฝนเท่านั้นนะครับ นะฮะชุดต่อไปนะครับเพิ่มความยากขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะเรามาดูกันนะครับ การต่อตัวนะครับภาพสวยๆงามๆให้กับศาลเจ้าฮุโจ้นะครับ แล้วก็ให้กับประธานศาลเจ้านะจ๊ะแล้วก็กรรมการศาลเจ้าครับ นะครับ นี่ มาดูกันนะผีเสื้อเป็นยังไง ประตูเงินประตูทอง เนี่ยเปิดบานที่หนึ่ง เปิดบานที่สอง ขอเสียงตบมือด้วยครับนี่เปิดรับทรัพย์นะฮะ เอาไว้ นี่เปิดรับทรัพย์นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเฮงๆนะครับเพราะเราได้เปิดบานประตูนะ ถือว่าเปิดประตูเงินประตูทองไปแล้วนะครับ ด้านหลังเรียกนะครับพอพานด้านหลังเรียกนะครับเขาจะให้ทิปเด็กนะครับ นะครับ เรามาดูชุดต่อไปเพิ่มความสูงขึ้นไปนะฮะ5 ชั้น ใจะเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งนะครับนี่ นะฮะ ท่านใดนะครับจะให้อั่งเปากับน้องได้นะครับให้รางวัลนะครับ เป็นสิ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนะครับเป็นทุนการศึกษานะครับให้กับน้องนะครับ ให้น้องแล้วครับอย่าลืมข้างเคียงนะครับกับโคศกนะโคศกก็ยังไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ครับ ไม่เป็นไรนะครับพี่หนุ่ยบอกว่าอย่ารับกับพี่หนุ่ยนะครับโคศกอย่ามารับกับพี่หนุ่ยนะครับ รับอั่งเปากับพี่หนุ่ยนะครับโคศกนะครับ นะฮะแล้วก็นะครับเราจะเพิ่มความยากนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะตอนนี้นะครับก็ ผมได้รางวัลข้างเคียงจากพี่หนุ่ยมาแล้ว100 บาทนะฮะ ก็ขอให้พี่หนุ่ยนะครับเป็นแต่ความสุขความเจริญ ให้ผมมา100เขากลับเป็น100 เท่านะครับพี่หนุ่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ นะเล่นไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆวันนี้เรามาแสดงโชว์ให้กับศาลเจ้าฮุโจ้นะครับทับสแก นะครับ โอ้โหนี่มือกลองมาจากไต้หวันเลยนะฮะมือกลองนะครับ โอ้โหเหยียบหัวด้วยนี่ เบาๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ขอเสียงตบมือดังๆให้อีกสักครั้งนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับบนปลายไม้กระบอกกันนะครับวันนี้